ยายผ่ากี่หัวนะ ผ่าได้สี่ต้นเลยบ่ ปันปันเก็บอะไรไปนะลูก รวยล้นฟ้าลูก
ลอยล้นฟ้า
ยก
เดี๋ยว เอานี่ไป
หนูยกฝั่งนั้นเดี๋ยว
เออนั่นแหละนั่นแหละไปยกเออตรงกลางนะ
ทำเลยลูกทำเลย ทำเลยเดินพ่อชำเราแล้วแหละ
นอนได้
โอ้โหเก่งจัง ได้กี่ เช็ดป้าแต่ข้างล่างข้างล่าง หยิบออกมาหยิบออกมาได้กี่ต้น โอ้เก่งจัง บ๊ายบาย
ไม่บาย
โอ้โหรดน้ำต้นไม้คนสวยยิ้มหน่อยสิ
นี่ ต้องทำอย่างนี้
อ้าว
เอาลูกอ่ะทำใหม่
อ้าวเก่งจัง
ทำใหม่ลูกอ่ะทำไม
สูงสูงทุกต้นทุกต้น
เออเก่งค่ะ
มีต้นนี้ยังไม่ได้น้ำเลยนี่ใส่มา อีก
ไม่ต้องใส่ละ
เอาอีกไหม
นี่ไงทำเสียง
เก่งจังหันหน้ามาหน่อยใครรถนี่ เฮ้ยเก่งและสวยด้วยใช่ไหมชื่ออะไร น้องปันปันค่ะ รดน้ำน้อยนะคะ